ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณตุ๊ค่ะเจ้าของฟาร์มเป็ดที่อยุธยานะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะอันนี้นี่เป็ดอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเป็ดกากีพื้นเมืองของเมืองไทย
ค่ะ
เป็นเป็ดพันไข่นะ
คืออันนี้มันจะมีแยกเป็นสองประเภทนะคะคือเป็ดพันไข่กับเป็ดที่ เป็นแบบเพาะเชื้อค่ะแยกเป็นสองแบบค่ะ แล้วก็การเลี้ยงดูแลนี่เป็นยังไงอะคะ
ก็ถ้าเป็ด ถ้าเป็ดเพาะเชื้อจะต้องมีตัวผู้เข้าไป ใส่ตัวผู้เข้าไป คือ100ตัวใส่12ตัวตัวผู้ ถ้าเป็นเป็ดไข่ขายตลาดนี่ไม่ต้องใส่ตัวผู้ เราไม่ต้องการเชื้อ
แล้วคือถ้าสมมติเราจะเพาะเชื้อมันนี่คืออยู่ในตู้ใช้เวลากี่วัน
28 วัน
28 วันนะคะ
28วัน
แล้วคือไอตอนก่อนจะเราเปิดดูตู้คือส่องไข่ที่ว่าได้หรือไม่ได้ นี่คือ
คือ5 วัน5 วันเอาออกจากเข็นออกจากตู้มาแล้วมาส่องไข่ ถ้ามันมีเชื้อมันจะมีสายเลือดถ้าไม่มีเชื้อนี่ก็จะไม่มีสายเลือดตัวนี้ก็จะ ต้องขายไป ขายตลาดไปถูกๆใช่
คือเราก็ต้องหยิบมันออกมา อ๋อ
ถ้าเราไว้เนี่ยอยู่28 วันเลยเนี่ยมันจะเน่ามันจะระเบิดใส่ตู้
อ๋อ แล้วเป็ดพวกนี้กินอาหารสูตรอาหารนี่ยังไง
สูตรอาหารเหรอสูตรอาหาร ก็เป็นอาหารเม็ดของบริษัทนะที่เขาผสมมาให้เรานะโปรตีนประมาณ18โปรตีน
ผสมมาให้เราอยู่แล้วคือเราไม่ต้องไปผสมเองเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ